สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้าเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ เฮอมีความสุขเมื่อใหม่วันใหม่ค่ะทุกคนเลย คึดคนเด้อค่ะ <laughs> เบิ่งแม่เนาะค่ะเนาะเป็นไปหมดเด้อค่ะมา พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับปันเอยก็พามากินกาแฟด้วยจ้าเด้อ ตัวทางนี้ก็เป็นตอนเช้าอยู่เด้อค่ะทางยุโรปนี่แต่ว่าเป็นอากาศดีมื้อนี้อากาศสดชื่นแดดออกค่ะ แดดออกกัน มาบ่ว่ากันเยอะเนาะค่ะเนาะ เว้าหลายก็เรื่องเยอะ กินกาแฟค่ะ กาแฟดำเด้อจ้ะเด้อกาแฟดำ ฮ่ามีแฮงเด้อค่ะหอมขนาดชื่นใจ อืม สดชื่นขนาดเลยจ้ะ สำหรับคนคอกาแฟเด้อจ้า ผู้เหลือบ่ดื่มก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะลางคนมันก็ดื่มพวกน้ำชาโอเลี้ยงโอวัลติน อันตัวอีกซั่นไมโลบ่ค่ะเยอะแยะ อาหาร อาหารมันเยอะเนาะค่ะเนาะเครื่องดื่มมันเยอะเดี๋ยวนี้ ชาร้อนชาเย็นชานมชาเตอชาเขียวชา เขียวชาบ่เขียวก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ มีทุกอย่างค่ะ แต่ก็ระวังถ้าไปดื่มก็ ส่วนมากเพิ่นใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะก็ต้องบอกเพิ่นว่า บ่ใส่น้ำตาลหรือว่าใส่น้ำตาลนิดหน่อย บางทีแม่ค้าก็บ่ชอบใจเด้อค่ะถ้าไป เวลาเพิ่นทำแล้วไปบอกใส่นั่นนิดใส่นั่นหน่อยก็ <laughs> เพิ่นก็น่ะบอกว่าอืมแล้วมาแล้วมาซื้อทำไมวะแม่นบ่ค่ะลางคน ลางคนก็เคยเอ้ยก็เคยเจออยู่ค่ะแต่เอ้ยยังบ่ค่อยอัน บ่ค่อยไปอันนั้นเยอะลางคนเพิ่นว่าเอ้าซื้อเอ็ดเตอมันบ่เสิร์ฟเครื่องครบสิเนี่ยค่ะเฮามัน ไปซื้อแบบว่ามันกินบ่ได้ค่ะ <laughs> ใส่น้ำตาลอันตะเลยเยอะๆนี่มันเอ้ยมันกินบ่ได้เพราะเฮาเป็นน้ำตาลอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าไปบอกว่าใส่อันนี้ให้พี่นิดนิดนิดหน่อยๆแด่อันหรือว่าบ่ใส่เลยเพิ่นก็รู้สึกว่าเอ้าเพิ่นก็สิบอกเลยเนาะค่ะว่าถ้าถ้าบ่ใส่เลยมันสิบ่อร่อยเด้อคุณพี่เพิ่นว่าซินี่ <laughs> เอ้ยยังใส่เอาฟังค่ะม่วนๆเพราะว่ามัน <laughs> ก็หาเรื่องมาคุยกันเนาะแต่มันเป็นเรื่องจริงเด้อค่ะที่เอ้ยเว้านี่ สังเกตเด้อค่ะเด้อ ถ้าว่าไปอันบอกว่าใส่อันนี้ให้ให้พี่นิดนึงหรือไม่ใส่เลยได้ไหมคะ เพิ่นก็รู้สึกว่าสิบ่พอใจเนาะค่ะเนาะเป็นเป็นบางเป็นบางที่เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเอยก็เข้าใจค่ะเพราะมันเป็นสูตรเพิ่น สูตรนี่ก็เพียเพิ่นน่ะไปเรียนมาแล้วก็เพียน่ะไปเสียเงินจ้าง เรียนอีกเนาะค่ะเนาะต้องจ่ายเงินแล้วเพิ่นมาหาลูกค้าว่า ลูกค้าบอกว่าอันนี้บ่พี่บ่ใส่ พี่บ่เอานี่ก็รู้สึกว่าเพิ่นว่าเอ้าคือบ่เอาสินะคะเอาคือบ่เอามันสิบ่แซ่บเด้มันมันก็แม่นความเพิ่นเด้อค่ะ ไอ้ตุ๊กตาอย่างงั้นคุยให้ฟังค่ะเพราะว่าคิดไปคิดมาคิดอยากหัว <laughs> คิดอยากหัวเด้อค่ะ เดี๋ยวนี้ไปอัน ดื่มหั้นดื่มนี้กินหั้นกินนี้ก็ระวังค่ะระวังไปหมด เพราะว่าถ้าบ่ระวังเพิ่นตัวเอง ทำให้ตัวเองนั้น มีปัญหา น้ำตาลขึ้นก็ขึ้นไวขนาดเด้อค่ะเอ้ยนี่เรียบเลย เพียนน่ะลงเนาะค่ะเนาะขึ้นแล้วเราก็รู้สึกบ่สบายตัวเรา ลงก็บ่ดีขึ้นก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลลงเพิ่นแฮ่งอันตรายเข้าโคม่าไปเลยแม่นบ่ค่ะ น้ำตาลขึ้นก็พันอันตรายคือกันค่ะถ้าขึ้นนานๆก็ระบบทุกอย่างรวนคือกันค่ะ ก็เลยต้อง ทำให้มันพอดีพอดีอันนี้เล่าเรื่องอันวิถีชีวิตของตัวเองนะคะเด้อที่ประสบแล้วก็ผ่านมา แล้วก็กำลังอยู่เดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้เอ้ยก็กินยาควบคุม ยาเบาหวานเนี่ยค่ะบ่ได้ฉีดก็ค่อยโชคดีไปเอ้ยก็ฉีด ยาวนานเด้อค่ะโอ้ย บ่เฮาเว้าค่ะหลังอันถ้าฉีดยานี่ หรือว่าเอ้ยบ่ชอบเนาะค่ะเนาะเพราะเฮาเฮาบ่ชอบกินยาเฮาบ่ชอบ เฮาบ่ชอบไป ใช้อันอย่างอื่นสิค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเฮาเอ้ยมันเป็นคนที่ว่าเอ้ยก็กระฉับกระเฉงเนี่ยค่ะ เอ็ดหั้นเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะ บัดนี้มันมาเป็นระบบร่างกายมันรวนมันก็เลยมันก็เลยต้องควบคุมว่างั้นเถอะปะ ก็ดีแล้วค่ะที่ว่าเอ้ยก็หยุดฉีดมาได้เท่าเหลือก่อนเอ้ยไป holiday ก็ ประมาณครึ่งปีนะคะหยุดฉีดก็ดีใจนะคะฉีดนี่บ่ได้ฉีดธรรมดาเด้อค่ะฉีด สูง สี่เทื่อต่อมื้อค่ะเอ้ยฉีด วันที่ก็ขี้ตูนตัวผู้เจ้าเพราะว่ามัน ฉีดน้ำขาเนาะค่ะเนาะน้ำขา แห้งไซให้ฟังนะคะสำหรับคนยังบ่เคยเป็นก็ถือว่าโชคดีแล้วก็ต้องดูแลตัวเองค่ะสุขภาพสุขภาพสำคัญที่สุดค่ะ ต้องดูแลตัวเองบ่แม่นว่าน่ะ ไปกินซุ่มสี่ซุ่มห้าเดี๋ยวนี้บ่ได้เด้อค่ะ อาหารการกินนี่ก็บ่แม่นเอ่ยเว้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าไปเบิ่งแล้วก็ บางเทื่อก็ ใส่มีแต่แนวแซ่บๆเนาะค่ะมันก็แซ่บสำหรับคนที่ว่าเพิ่นกินได้แม่นบ่ค่ะถ้าเพิ่นกิน กิน กินแบบนั้นบ่ได้ก็อันตรายสำหรับตัวเองค่ะ ส่วนมากเอ้ยก็เอ๊ะแต่ทำอาหารกินเองเด้อค่ะ ทำอาหารกินเองนี่ทำอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ยิ่ง ยิ่งอัน ตรงอันควบคุมเนาะค่ะเนาะ ทั้งควบคุมอัน ระบบร่างกายเนาะค่ะเนาะควบคุมอัน จิตใจบางทีเราก็อยากกินเฟอะฟะอยู่เด้อค่ะเพราะว่ามันเราเป็นคนเนาะค่ะเนาะเห็นหม้องนั้นอยากหั้นเห็นหม้องนี้อยากนี้ แต่ว่าก็ต้องอันอดใจค่ะอดใจเพราะว่าถ้าถ้าทำไปแล้วก็มันมีผลสำหรับตัวเอง มันต้องมานั่งอัน ปลดล็อกตัวเองอีกเพียนาอัน เพียนาเสาเนาะค่ะเนาะเพียนาน้ำตาลนั้นได้ระดับ ก็สำหรับเอยเด้อค่ะเนาะเอยก็บ่รู้ว่าสำหรับเพื่อนคนอื่นนี่เป็นอยู่บ่แต่ว่าเอยตุ๊กตานี่เป็นค่ะเอยก็ต้องระวังตัวเอง กินดื่มแต่เอยก็เอ็ดนำหมดล่ะค่ะเอยก็กินนำหมดปกติแต่ว่า อันใดที่มันร่างกายเอยบ่รับเอยก็บ่บ่ทำค่ะเดี๋ยวนี้ ก็น่ะไซเถอฝังเมื่อวานนี้ก็ไปอันเข้านำเมืองกับลูกสาวกับหลานสาวเนาะค่ะเนาะก็ม่วนเด้อค่ะม่วนม่วนอันก็ไปกินหั้นกินนี่เอยก็กินนำดอกค่ะเพราะว่าเอยก็เพิ่นก็รู้จักอยู่ว่าเอยคุมควบคุมอาหารเนาะค่ะเนาะบางอย่างเอยก็บ่กินหลานสาวก็เก่งเด้อค่ะเดี๋ยวนี้อันนี้ยายกินไม่ได้เพิ่นก็สิบอกเลยก็น่ารักค่ะอันนี้ไม่ได้ใส่ให้น้ำตาลให้นะไม่มีน้ำตาลยายยายดื่มได้เพิ่นบอก <laughs> เอยก็รู้สึกว่าปลื้มค่ะปลื้มที่คุยให้ฟังนี่เพราะว่าปลื้มใจค่ะที่ว่าอันคนข้างเคียงเพิ่นก็เอาใจใส่เนาะค่ะเนาะหรือว่ามันเป็นตามวัยก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อ <laughs> สงสัยนะอันประเด็นสุดท้ายเป็นตามวัยเนาะค่ะเนาะวัยรุ่นโส <laughs> คิดอยากหัวแล้วไซให้ฟังก็ก็เลยมาคิดเพิ่นก็ไปซื้ออันแถวบ้านเฮาเพิ่นก็เอิ้นชาไข่มุกเนาะค่ะเนาะร้านอยู่ในเมืองเพิ่นมาเปิดหลายเด้อค่ะคนเอเชียคนจีนมาตีตลาดเดี๋ยวนี้ค่ะแถวยุโรปนี่ก็เยอะก็ทั่วที่ทั่วทุกโลกเนาะค่ะเนาะทุกมุมโลกคนจีนมันไปซิค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะเพิ่นก็มาทำค้าขายเพิ่นมันเป็นอันธุรกิจเพิ่นเนาะค่ะเนาะคนหลายค่ะเออบ่แม่นแต่คนจีนคนเกาโลกเกาหลีเนาะค่ะเนาะมีหมดเพิ่นก็มาค้าขายเพิ่นอีกร้านนึงอันเพิ่นมาเปิดอันนูโดนี่นะคะขนมเส้นอันเนี่ยค่ะคนต่อแถวอันสองแถวค่ะเอ้ยยังบ่ได้ถ่ายลง YouTube เพราะว่ามันคนเยอะเฮาก็บ่อันนั้นเนาะค่ะเนาะมันมันเป็นอันกฎชุมชนเพิ่นพิลึกค่ะอันต่อแถวนูโดอันกินของคนอันเกาหลีเนี่ยค่ะอันหลานเอ้ยตุ๊กตาหันเพิ่นเพิ่นไปเคยกินอยู่แล้วเนาะค่ะกับแม่เพิ่นทีแรกเพิ่นน่ะซื้อให้เอ้ยกิน <laughs> น่ะซื้อให้ยายกินวันนี้ไปเบิ่งแถวแล้วเพราะว่าไอ้ยาคนมันเยอะยายเพราะว่าต่อแถวมันยาวยืดเลยแถวนึงอันอย่างบ่หมดอีกแถวนึงอันต้องอันเห็นอันพนักงาน security มันไปจัดแถวอีกต่างหากยาวยืดไปเลยค่ะเอ้ยว่าบ้าที่โทเพื่อนน่ะได้กินอีกแถวนึงอันคนบ่เป็นลมกันว่าขึ้นน้ำเจอร้านว่าร้านน้อยๆเด้อค่ะบ่แม่นร้านใหญ่ถ้าร้านใหญ่อันโออาอันนี้ก็เป็นอีกแบบแต่ว่ามันอยู่นำเซ็นทรัลแต่เป็นร้านน้อยๆค่ะเอ้ยว่าห้องสองห้องสองอ่านะว่าสองห้องก็บ่แม่นหรอกมันเป็นอยู่นำมันมันบ่ได้ใหญ่ดอกค่ะเดี๋ยวเบิ่งอันธรรมดาธรรมดาคนต่อแถวเอ้ยว่าบ้าติโทอันอันมันเป็นเทรนเนาะค่ะเนาะเทรนทางนี้เพิ่นต่อแถวไปกินนั่นทั้งคนอันที่อยู่นี้ทั้งคนอันที่ว่าอัน ต่างชาติเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นมาเที่ยวหรือว่าเพิ่นมาเข้ามาอยู่เนี่ยค่ะต่อแถวตัวจังปะหันก็เอ้ยว่าบาดติโท รายได้อันเพียบ <laughs> เอ้ยตุ๊กตาว่ารายได้เพียบเนาะคนงามว่าอันเว้ากับลูกสาว ลูกสาวบอกคุณแม่ ค่าเช่านี่ก็ อันสุดยอดเด้เพราะว่ามันแพงก็บ่แม่นแม่นความพันนะคะทั้งค่าเช่าทั้งค่าอัน ลูกจ้างเนาะค่ะเนาะลูกจ้างก็มีจักคนก็ สี่ห้า คนนะคะทำบ่ทันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคนต่อแถวมันเยอะ ก็เลยอันแต่ก็เห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะเพราะว่าอัน คนกินคนมากินแล้วคนมาอันได้รับความนิยมอะนะคะได้รับความนิยม ก็หลังจากนั้นก็เลยอันหลานสาวก็เลยไปอันเข้าร้านที่ว่าชาไข่มุกเนี่ยค่ะ ชาไข่มุกนี่เคยไปกินนำพาเพิ่นไปกินสมัยเพิ่นอายุ ประมาณ เจ็ดขวบค่ะเอ่ยว่าเดี๋ยวนี้เพิ่น เพิ่นน่ะสิบเอ็ดแล้วค่ะเพิ่นก็สิบเอ็ดบอกว่าสิบเอ็ดขวบเนาะค่ะเนาะ ไปกับเอยเนี่ยบอกค่ะไปแล้ว กับเพิ่นนั่นแหละค่ะไปเอยเพราะว่าเอยก็บ่รู้เอยบ่ค่อยกินของพวกนี้เนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเฮาเอยก็บ่ค่อยได้ไปอันนั้นเพราะว่าอัน ส่วนมากก็มีแต่กาแฟกาแฟก็ส่วนมากก็ชงเองทำเองอยู่เรือนซี้ค่ะ ก็ไปเจ็ดปีที่แล้วบัดนี้เพิ่นเลย ร้านที่เคยกินเพิ่นแล้วก็ย้ายออกมาหม้องอื่นค่ะหม้องหม้องมาตั้งเป็นร้านใหญ่ขึ้นทุกอย่างทันสมัยหมด ก็พนักงานก็เป็นสิบเนี่ยค่ะแต่ว่าเป็นคน คนเอเชียหมดที่เหลียวเห็น คนก็หลายค่ะต้องได้จองคิวคือเราไปกินนำของอัน ไปสั่งอาหารอันของแมคโดนัลด์เนาะค่ะเนาะที่ว่าต้องเอาเบอร์หั้นเบอร์นี้มาแล้วก็ในได้รอ number ใช่ค่ะอันนี้ก็ number ที่สามสิบสอง <laughs> แต่ว่ามีมีหม้องนั่งเยอะค่ะก็เลยพากันไปนั่งสามคนเอ้ยก็ไปนั่งอยู่หรอกค่ะอันลูกสาวกับลูกสาวเพิ่นก็ไปยืนเบิ่งบัดนี้มันเหิงหลายแม่เพิ่นเลยมานั่งนำเอ้ย บัดนี้ก็เหลือแต่สาวน้อยค่ะเพิ่นก็ตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเด็กน้อยกำลังม่วนว่างั้นเด้อไปแล่นไปหั้นแล่นไปนี่เบิ่งหั้นเบิ่งนี้เดี๋ยวมานะว่าเอาเอ้ยว่าเอาเดี๋ยวมัน เดี๋ยวอันมันฮอด number ตัวมันไม่ถึงง่ายหรอกยายเพราะว่า number ที่สามสิบสองโน่นน่ะเพราะว่า <laughs> เอ้ยคือเดี๋ยวหัวอย่าหัวค่ะเอ้ยก็มานั่งคนนั่งเต็มปิ๊กค่ะน้ำเนือหั่น ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีเนาะค่ะนางเทื่อลูกหลานพาเอาลูกหลานไปเลี้ยงเนาะค่ะเนาะลูกหลานอยากกินแบบนั้นก็มันเป็นเทรนด์แม่นบ่ค่ะมันเป็นเทรนด์ของสมัยนี้ก็เลยนั่ง หัวค่ะเอ้ยก็เอ้ยก็ไปนั่งก็ เต็มค่ะคนก็เต็ม ได้ยืนก็มี ก็ท่าก็บักเหิงเด้อค่ะ เพราะคนมันหลาย สั่งชาไข่มุกกับมะม่วง ชามะม่วงเนี่ยค่ะเพิ่นก็บอกให้ฟังเอ้ยก็ลืมไปแล้ว แล้วก็ของพันกับของแม่เพิ่น วันนี้เพิ่นเลยอยากอยากเคยยายอันชิม อยากเคยยายชิมชาไข่มุก เพิ่นก็ดีนะคะเพิ่นว่าอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่นบอก ไม่ได้ไม่ได้ให้เขาใส่น้ำตาลเลยเพราะว่าอยากให้ยายชิมด้วยเพราะความน่ารักของหลานสาวด้วยค่ะ <laughs> ของอันของแม่เพิ่นก็บ่ได้ใส่ค่ะเพิ่นบอกเพิ่นไม่ได้ใส่ทั้งคู่ชิมทั้งคู่นะยายนะเพิ่นบอก <laughs> เอ้ยก็เลยชิมก็เลยอันชิมอันชาไข่มุกอัน รสอันแต่ค่ะรสมะม่วงบ่ค่ะถ้าเอ้ยเว้าผิดก็อย่าว่าเอ้ยนะคะเพราะว่าเอ้ยบ่บ่ค่อยชำนาญเรื่องพวกนี้ ก็ชิมนิดนิดหน่อยๆแล้วก็เลยถ่ายรูปของพันอยู่นำนาน นาร้านเอ้ยตุ๊กตาเลยบอกอ้าวเมื่อก่อนร้านมันคือบ่อยู่ตรงนี้ถูกแล้วเพิ่นว่าหลานสาวก็เมื่อก่อนเราไปกินตรงโน้นร้านเล็กๆอันนั้นแห่งร้านน้อยกว่านี้ค่ะอันนี้เป็นร้านใหญ่เลย ร้านเล็กๆนะว่าอันเพิ่นเพิ่นใส่ให้ฟังเดี๋ยวนี้เขาย้ายมาตรงนี้แล้วเพิ่นว่า เอ้ยก็เลยขึ้นจากหัวแต่ว่าโอ้อาค่ะร้านใหญ่แสดงว่าได้กำไรเนาะค่ะเนาะ ได้กำไรดีเอ้ยว่าเพราะเพราะว่าเพิ่นก็ทำมาหลายปีแล้วสินี่ค่ะ ก็เลยพากันอัน มาค่ะเมื่อวาน วันนี้น่ะฮอดรถแทรมอันนี้เอ้ยใส่ม่วนๆให้ฟังเนาะค่ะเนาะ น่ะฮอดรถแทรมน่ะขึ้นมากลับบ้านเด้อ สาวน้อยเลยบอกว่าเพิ่นอยากเลี้ยงอันขนมปังอัน ใส่อันไส้กรอกเฮยใหญ่กินมาว่าร้านนั้นอร่อยอร่อยเพิ่นว่าเอ้ยคืออยากหัวอยู่ค่ะ วันนี้เอ้ยเลยบอกว่าหัน ยายกินเยอะบ่ได้เด้ว่ะ แม่เลยบอกว่ายายกินแม่เพิ่นเลยบอกว่ายายอันกินเยอะบ่ได้เพราะว่ากินอัน ไปกินซาลาเปากันมาค่ะพูดละลูกซาลาเปากันร้าน ที่ว่าเพิ่นตั้งน่ะมันมันเป็นมันเป็นรถเข็นเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามีพนักงานห้าคนค่ะ ทำใหญ่เลยของของเอเชียคือกันอากาศเพิ่นดีก็เลยไปยืนกินกันทีแรกว่ามันน่ะเข้ามันบ่ายโมงเอ้ยยังบ่ได้กินข้าวซะก็เลยกินกันก่อน สาวน้อยก็กินบ่หมดหรอกค่ะมื้อแม่พันแม่พันเลยเอ้ยไปเอ้ยก็กินไปลูกนึงกับอีกประมาณสักบ่ฮอดครึ่งหรอกค่ะนิดเดียว ก็เลยเซาก็เลยอันหยุดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบางทีเฮาก็ลิมิตตัวเองรู้จักว่ากินวิธีหรือสินี่ค่ะ ก็เลยคิดอยากหัวว่าหลานสาวอยากเลี้ยงอัน ขนมปังใส่อันใส่ไส้กรอกเพราะว่าร้านโน้นอร่อยแต่มันต้องเดินไปไกลนะยายมันบอก <laughs> เออก็เลยบอกว่าเอาไว้คราวหน้าแล้วยายมานำแล้วจังไปกิน <laughs> ก็เลยจากนั้นพ่อก็ว่าโอเคมันบอกก็เลยพากันนั่งรถกลับมาอันบ้านค่ะ กลับมาบ้านก็เลยอัน ลูกสาวก็เลยไปตำมักถั่ว จานบักใหญ่แล้วก็ผัดไข่ใส่เส้นมาให้กินเผ็ดๆเนาะค่ะเนาะมีแฮงเอ้ยก็กินข้าวไปนิดนึง ก็แซ่บค่ะก็กินนั้นแล้วก็ยาวไปเลยเนาะค่ะเนาะเพื่ออัน แฟนเอ้ยเพิ่นมาอันตอนแลงๆเนาะแฟนเพิ่นเอ้ยเพิ่นก็โทรอ่ะเบิ่งเว้าไปว่ามาลิ้นพันกันแฟนเอ้ยก็เลยโทรเข้ามาว่าสุโตเอเตอร์ก็ไปย่างนำเมืองอัน กับอันสาวสองสาวว่าเพิ่นว่าโอ้คักๆอากาศดีเพิ่นโทรมาบอกว่าอัน เฮากลับบ้านดึกเด้อเพราะว่าประมาณสามทุ่ม เพราะเฮาน่ะไปซื้ออุปกรณ์กับหมู่เฮาแล้วมันสิ ยามมันยานเอ้ยเพิ่นยานเอ้ยทากินข้าวนะคะ ก็ดีค่ะก็น่ารักนะเพิ่นก็บอกเพิ่นถ้าตัวอยากกินก็กินก่อนเพราะว่าเอ้ยต้องใช้ยาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เว้าตรงๆเพราะเฮาอยู่นำกัน เฮาก็ต้อง เพิ่นว่าสิเลยอยู่นำกันก็ว่าผู้นึงเป็นนั้นผู้นึงเป็นนี้สินี่ค่ะ เพิ่นก็บอกมาย่านเอ้ยทาแล้วมันหึง มันตนแรงแล้วบัดเบื่อบัดฮอดเวลากินแล้วเฮามันบ่ได้กินสิค่ะ ก็เพิ่นก็น่ารักก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆจากนั้นก็เอ้ยก็ ต้มกาแฟเนาะค่ะเนาะก็ไปแห้งตามสไตล์เอ้ยก็ ไปนั่งอันอัด คลิปอันสดเนาะค่ะถ่ายอันไลฟ์เนาะอันน้อยนึงเนาะค่ะประมาณยี่สิบนาทีแล้วเอ้ยก็เลยเซา มาเพิ่นมีลมเด้ออันตอนบ่ายๆเมื่อวาน แต่ว่าเป็นอากาศดีค่ะมื้อนี้อากาศ แห้งดีค่ะลมบ่ค่อยมีปานเลยมื้อนี้ แต่ว่ามันยังเป็นตอนเช้าอยู่เนาะค่ะเนาะเอ้ยก็ยังบ่ได้ออกหรอกค่ะแต่ว่าประตูทางแฟนเอ้ยเปิดประตูทางอัน น่ะไปทางสวนนี้เพิ่นเปิดไว้เฮอแล้ว เพิ่นก็ไปแล้วล่ะค่ะไปหาหมู่เพิ่น หมู่เพิ่นก็อัน สิ้นเดือนนี้ก็ต้องย้ายบ้านเนาะค่ะเนาะย้ายจากบ้านเก่ามาบ้านใหม่สิค่ะ ก็ช่วยกันให้มันแล้วเพิ่นบอกมันจังสะดวก ก็พากันเอ็ดเนาะค่ะก็บ่ตีอันหมู่คู่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เวลาเพิ่นเอ็ดเรียบร้อยแล้วก็ไปเลี้ยงอาหารตามร้านเนาะค่ะเนาะแล้วก็เสร็จแล้วค่ะบ่ได้มีแต่ละเยอะ บ่ได้มีค่าหันค่านี้ค่ะคือช่วยด้วยช่วยด้วยความเป็นเพื่อนเนาะค่ะเนาะ วันนี้เมื่อกี้วันก่อนออกไปเพราะว่าอัน หมู่อันหมู่ถามว่าปานเลยโตเต้นน่ะไปอันเยี่ยมพันว่าไปไปเบิ่งว่าอันบ้านพันเอ็ดไปฮอดกะเหลือแล้ว เอ้ยพันบ่ตั้งแต่เอ้ยมาเอ้ยก็ไปส่งเทื่อ แป๊บๆดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ทำงานไปกับแฟนเอ้ยน่ะค่ะแล้วเพิ่นก็มาส่ง บัดนี้เอ้ยก็เลยบอกว่าหันเพราะว่าเมื่อวานอาทิตย์ที่แล้วเพิ่น ซื้อโทรทัศน์เนาะค่ะเนาะเอ็ดอันเป็นตู้เป็นเตอก็ก็งามเด้อค่ะเออแฟนเอ้ยก็เอาให้เบิ่ง บัดนี้หมู่เลยถามว่าหันตูเอารูปนี้เฮอเมียเฮอตุ๊กตาเบิ่งอยู่บ่ก็ว่าหันแฟนเอ้ยบอกว่าเฮอเบิ่งบ่เขาว่าเสนอเขาว่างามขนาดเพิ่นว่า <laughs> เอ้ยแล้วขึ้นยักหัวค่ะ อันอันนี้มันเป็นการอันสนทนาแบบอันเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะแบบแบบการสื่อสารกันทั่วๆไปที่เราคุยกันสิค่ะ เอ้ยก็เลยว่างามเราก็ยังบอกตัวว่ามื้อหันเอ้ยก็บอกว่างามค่ะเพราะว่ามันงามอีหลีทันสมัยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นวัยรุ่น เพิ่นก็เลยบอกแฟนว่าอัน เอาเอาตุ๊กตามาเบิ่งได้แหมเฮาอยากเห็นเพิ่นแบบว่าเมียมันก็คือกัน เอ้ยก็เลยบอกว่าเออเอาไว้เฮอสุโตเอ็ดอัน งานสุโตเรียบร้อยจักหน่อยแล้วเฮาจังไปเบิ่ง ก็น่ะไปอยู่ดอกค่ะเพราะว่าสิ้นเดือนนี้เพิ่นก็ต้อง ย้ายบ้านเมียเพิ่นก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้จัดของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ธุระเพิ่นก็เยอะว่างั้นเถอะปะ ก็แฟนเอ้ยก็เลยบอกว่าเออโอเคแล้วเฮาจังบอกเพิ่นเฮอว่า ไปเพิ่นก็น่ารักเด้อค่ะขนาดยุ่งๆนี่เพิ่นก็ยังมาคุยนำมายังมา take care ยังมาอันอยากให้เอ้ยกินกาแฟเพราะเพิ่นรู้จักว่าเอ้ยเอ็ดคลิปกินกาแฟเนาะเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งค่ะเพิ่นว่าโตคือบ่เว้าภาษาบ้านเฮาแด่ เอ้ยก็บอกว่าเว้าเว้ากันได้คือกันแต่ว่ามันกลุ่มคนเบิ่งมันบ่แม่นกลุ่มคนทางนี้ส่วนมากมันเป็นคนไทยเอ้ยว่าซั่นนี่ มันเป็นคนแถวเอเชียโอ้โอ้เข้าใจแล้วเขียนตัวหนังสือเด้เขียนได้คือกันว่าแต่เฮาต้องไปจ่ายระบบอัน ระบบที่เฮาไปซื้ออันนั้นมาแล้วเฮาจังเขียนลงได้ว่าถ้าเฮาบ่จ่ายเฮาก็ มันก็น่ะมีระบบฟรีแต่ว่าเอ้ยบ่ได้ไปถึงอันขั้นที่ว่าอันเข้าไปยินปะหันเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เว้าตรงๆ ถ้าว่าเออเฮาจ่ายนี่เฮาก็บ่จ่ายเพราะว่าคลิปเฮามันบ่ได้มีแต่เหลือมันเอ้ยทำเอ้ยทำม่วนๆเนาะค่ะเนาะทำก็ถ้ามันผ่านเอ้ยก็โชคดีแม่นบ่ค่ะพูดเลยก็อยากให้มันผ่านหมดเว้าตรงๆเนาะค่ะเนาะผ่านแล้วมันก็หมดไปเป็นอีกขั้นนึงแต่มันถ้ามันบ่ผ่านเฮาก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็เฮาทำ เฮาทำแล้วเฮาจอยเสียค่ะเอ้ยมันมีความสุขสำหรับคลิปกินกาแฟเอ้ยเนาะค่ะเนาะช่วงนึงเอ้ยก็มาไลฟ์สดน้อยนึงค่ะบ่ได้เยอะเพราะว่าเอ้ย ตุ๊กตาบ่ได้ทำมาสามปีกว่าแล้วค่ะนั่นไลฟ์สดนี่ก็โอ้ยบ่ถูบ่ถ่ายเด้อค่ะ <laughs> ลืมค่ะเรื่องของเรื่องค่ะเบิ่งแม่ ลืมเด้อค่ะอย่าว่าบ่ลืมเด้อค่ะอันนี้เว้าเรื่องของเอยเด้อค่ะเด้อเอยบ่ได้ไปพาดพิงผู้อื่นลืมบ่ได้เอ็ดมาเหิงนี่ก็ลืมเป็นงงอะน่ะค่ะเป็นงง หรือว่าเฮาเป็นตามอันวัยของเฮาเนาะค่ะเนาะไปกดเด้อกันลางเทื่อก็ ว่าบ่ได้กด ก็สงสัยเครื่องมันเร็วเนาะค่ะเนาะโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันเร็วมันไปเร็ว เอ้ยก็ว่าเอ้ยบ่ได้ไปกดตัวก็ไปขึ้นแต่เลยอย่างอื่นมาเอ้ยก็มัน เอ้ยบ่อยากไปอันยากเนาะเอ้ยอยากยินแบบง่ายๆแบบสำบายเนาะค่ะเนาะ ตั้งซิเลยแล้วก็ตั้งซิหั้นสินะคะมันเป็นแบบมันเป็นความรู้สึกของเอ้ยถ้าไปเป็นอันกดปุ่มหั้นเข้าปุ่มนี้เพิ่นก็บอกเด้อค่ะทางพี่ YouTube เพิ่นก็ดีดีเพิ่นก็บอกเมื่อวานนี้สหะเว้าเรื่องไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้เพิ่งนำมาอัน มีหมู่คอมเมนต์ขึ้นนำจออันมือถือเนี่ยเอ้ยมีมือถือมือเดียวเด้อค่ะเด้อเครื่องเดียวเอ้ยเอ้ยใช้แต่เครื่องนี้แล้วเอ้ยก็แล้วเอ้ยบ่ได้มีไมโครโฟนเอ้ยบ่ได้ใช้แต่เอ้ยใช้เครื่องไมโครโฟนที่อยู่นำอัน มือถือเว้าแล้วเว้าอีกเนาะค่ะลางคนว่าว่าโอ๊ยเจ้าอย่าเว้าหลายว่าเพิ่นรู้จักเลยล่ะแต่ว่าก็เว้าให้ฟังค่ะเพราะมันเป็นอัน แบบนี้เนาะค่ะเนาะสเต็ปการเว้าว่าโดดไปโดดมาก็เว้าบ่เป็นอีกเด้อค่ะโดดไปโดดมามันเพราะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ เอ้ยเอ้ยเล่นเอ้ยเล่นอัน YouTube เอ้ยก็ม่วนๆเอ้ยเนาะค่ะเนาะที่เอ้ยเล่นใหม่ๆเอ้ยก็บ่ได้คิดเลยเยอะ บัดนี้ยินไปยินมาก็ผ่านๆเพื่อนๆผ่านๆเราก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะแต่ของเรามันบ่ผ่านเพราะมันบ่แม่นมันบ่แม่นคลิปที่มันคนมาสนใจเยอะแม่นบ่คะแต่ว่าเอยทำแล้วมันก็มีเพื่อนเพื่อนเข้ามาทักทายแล้วเอยก็มีความสุขเว้ากันตรงๆเนาะค่ะเนาะเอยตุ๊กตามีความสุข แล้วเอยมันชอบชอบออกหน้ากล้องนำค่ะ <laughs> อันนี้เว้าตรงๆเด้อค่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยม่วนค่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยม่วนเอ้ยฝังเอ้ยลางเทื่อเว้าผู้เดียวอยู่ปั๊บปั๊บปั๊บแฟนเอ้ยนั่นก็หัวหัวค่ะ แต่เพิ่นก็บ่ได้มายุ่งเนาะค่ะถ้าว่าช่วงหรือเพิ่นอยู่นำเอ้ยก็บ่อัดเนาะค่ะเนาะเพราะเฮาก็เกรงใจกันเพราะเฮาอยู่นำกันเนาะค่ะเนาะนำมาเว้าแต่ภาษาเฮาอยู่ปั๊บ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 นี่เฮาก็ เอ้ยเพิ่นบ่ทำเอ้ยบ่ชินใช่ค่ะถ้าช่วงหนึ่งที่เพิ่นออกไปหรือว่าเพิ่น เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เอ้ยก็อัดลงนิดๆหน่อยๆค่ะมันเป็นคลิปแม่บ้านกินกาแฟที่ให้ความ สุขเนาะค่ะเนาะแม่บ้านต่างแดนก็เป็นความสุขส่วนตัวเนาะค่ะเนาะแล้วก็สามารถมาแชร์กับเพื่อนๆถ้าผู้ใดเข้ามามารับฟังเอ้ยเว้าก็ถ้าว่าเข้าใจภาษาญ้อก็ มาค่ะบ่บางคนเพิ่นบ่เข้าใจมันก็มาฟังค่ะนิดๆหน่อยๆก็บ่เป็นเตอเนาะค่ะเนาะเห็นแล้วเลื่อนออกไปเอ้ยก็บ่เว้าค่ะ เพราะว่า คลิปแต่ละคลิปเดี๋ยวนี้ก็มีคนเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนเนาะค่ะเนาะแต่ก็ดีค่ะบ่มีคนเบิ่งก็บ่เป็นเตอค่ะเพราะว่า